อยู่กับผมฮักกี้เองนะจ๊ะ อยู่กับ Asia Bookie Live Thailand นะครับ ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะมาขมวดกระแสข่าวกีฬานะครับ โดยเฉพาะในวงการฟุตบอลนะครับ ข่าวแรกวันนี้นะครับก็ไปที่ข่าวที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ณตอนนี้เลยดีกว่านะครับนั่นก็คือจอร์แดนเฮนเดอร์สันนั่นเองที่ตอนนี้เนี่ยกำลังจะรู้ผลอยู่แล้วนะครับว่าจะได้ย้ายไปเล่นในลีกซาอุไหมนะครับแต่ก็กลับกลายเป็นว่ากลุ่ม LGBT+ เนี่ยนะครับได้ออกมาเรียกร้องให้เฮนโดเนี่ยแสดงจุดยืนอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากเฮนเดอร์สันเนี่ยเคยแสดงออกนะครับว่าเคยอยู่เคียงข้างกลุ่ม LGBT นั่นเองนะครับหรือคือกลุ่มเพศทางเลือกนั่นแหละครับซึ่งอย่างที่รู้กันนะครับว่าเรื่องเพศที่สามนั้นเนี่ยถือเป็นกฎหมายที่ร้ายแรงเลยนะครับของประเทศซาอุมากๆเลยนะครับแล้วก็ถือเป็นประเทศที่ต่อต้านเพศที่สามเนี่ยอย่างหนักหน่วงเลยก็ว่าได้ซึ่งการที่เฮนเดอร์สันเนี่ยผู้ที่เคยแสดงจุดยืนว่าสนับสนุนกลุ่ม LGBT เพศทางเลือกมาก่อนนะครับจะย้ายไปอยู่ประเทศที่ไม่ต้อนรับกลุ่ม LGBT เนี่ยมันเป็นอะไรที่แทงใจดำพวกเขามากนั่นเองครับซึ่งทางกลุ่มเนี่ยก็ถึงขนาดออกมาพูดเลยนะครับว่าเขาก็คือเฮนโดนะครับเป็นคนที่มีรายได้เยอะอยู่แล้วนะครับและบางทีเนี่ยเขาเนี่ยอาจจะต้องถามตัวเองว่าเงินเนี่ยมันเป็นแรงจูงใจสำคัญจริงๆเหรอที่จะทำให้เฮนเดอร์สันเนี่ยไปทำงานที่นั่นนะครับ เขาหวังว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยจะรักษาคำพูดและก็ยึดมั่นในคุณค่าของกลุ่มพวกเขานะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเฮนเดอร์สันเนี่ยเป็นศูนย์รวมของสิ่งเหล่านี้มาโดยตลอดนะครับต้องบอกเลยครับว่ากระอักกระอ่วนสุดๆครับแล้วต้องมาดูว่าเฮนเดอร์สันเนี่ยจะมีท่าทีเช่นไรนะครับต่อสถานการณ์เช่นนี้ครับข่าวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าดีใจแทนแฟนๆผีแดงด้วยนะครับที่จะมีโอกาสได้ผู้รักษาประตูคนใหม่สูงขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับได้เสียงอ่อยแล้วนะครับเพราะว่ายอมลดค่าตัวของอันเดรโอนาน่าลงแล้วนะครับจากที่พวกเขาเนี่ยเคยตั้งไว้สูงปิดเลยถึงหกสิบล้านยูโรนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยก็ลดลงมาเหลือเพียงแค่ประมาณสี่สิบแปดล้านยูโรแล้วเท่านั้นเองนะครับเลยเชื่อว่านะครับออกมาทรงนี้เนี่ยเดี๋ยวไม่นานได้ชูเสื้อเพราะว่าพ่อค้าก็อยากขายลูกค้าก็อยากได้อยู่แล้วนะครับก็เหลือแค่การเจรจาขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ทางแมนยูเนี่ยก็รีบปิดดีลนี้ให้ได้อยู่เหมือนกันครับเพราะว่าจะได้หนีบผู้รักษาประตูคนใหม่เนี่ยไปเก็บตัวที่อเมริกาด้วยนั่นเองครับผมก็ต้องมาคอยติดตามดูครับว่าสุดท้ายแล้วแมนยูจะได้อังเดรโอนาน่าเนี่ยมาวันไหนครับแต่เร็วๆนี้แหละฮะผมแค่อยากลงเล่นมากกว่านี้แค่นั้นเองนะครับคริสเตียนพูลิซิชนะครับอดีตปีกจอมเทคนิคนะครับของสิงห์บลูเชลซีนะครับที่ตอนนี้เนี่ยได้ย้ายไปชูเสื้อเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับทางต้นสังกัดใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างปีศาจแดงดำเอซีมิลานนั่นเอง โดยต้องเท้าความก่อนนิดนึงนะครับว่าก่อนที่พูลิซิชเนี่ยจะย้ายมาเชลซีนี่บอกเลยว่าอย่างเทพอย่างแจ่มนะครับถือว่าเป็นตัวเทพคนหนึ่งเลยของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เขานะครับแต่ว่าพอย้ายมาอยู่เชลซีแล้วเนี่ยกลับไม่ค่อยได้ลงเล่นเท่าที่ควรนะครับผมก็ไม่ทราบเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมนะครับทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าฟอร์มตกหล่นหายควานหาไม่เจอเลยนะสุดท้ายเนี่ยก็เลยได้ย้ายไปเล่นให้กับเอซีมิลานนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดใจนะครับว่า ผมเนี่ยหวังว่าจะได้รับโอกาสมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อได้ย้ายมาอยู่ทีมใหม่เนี่ยครับแล้วก็ได้ตั้งเป้าเอาไว้นะครับว่าอยากจะเป็นคนสำคัญของทีมนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับแต่มันไม่ใช่กรณีที่เกิดขึ้นเลยนะครับอย่างที่เขาแจ้งไปตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยได้ตื่นเต้นมากๆเลยที่จะ ได้หาความท้าทายใหม่ๆกับเอซีมิลานนะครับแล้วก็พร้อมแล้วที่จะลุยแล้วนะครับ ก็ขอให้นายเนี่ยหาฟอร์มเก่งให้เจอแล้วกันนะครับอุตส่าห์มาเสียเวลาที่อังกฤษเนี่ยตั้งหลายปีนะครับหวังว่าย้ายไปกินมักกะโรนีแล้วชีวิตจะดีขึ้นนะครับผม เอาแล้วก็นึกว่าจบไปแล้วนะเลยไม่ได้ตามนะครับดีแคนไลท์ครับเหมือนจะงานเข้าซะแล้วครับเพราะว่าตั้งแต่ที่ขุนค้อนเนี่ยตกลงกับอาร์เซนอลได้เรียบร้อยแล้วครับว่าจะปล่อยตัวมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษคนนี้เนี่ยให้ไปค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมนะครับด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์นะครับโดยเป็นค่าตัวเพียวๆเนี่ยร้อยล้านปอนด์บวกกับมีส่วนเสริมอีกห้าล้านปอนด์ตรงตามเงื่อนไขนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับว่าทั้งสองทีมนี้ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์เลยนะครับขั้นตอนการย้ายทีมยังไม่จบนะครับเนื่องจากติดเรื่องเอกสารนั่นเองนะครับเลยทำให้ฝั่งของขุนค้อนเนี่ยเริ่มไม่โอเคแล้วครับเริ่มไม่พอใจแล้วครับว่าทำไมเอกสารยังไม่เสร็จสักทีวะนะในขณะที่มิเกลอาร์เตต้านะครับกุนซือปืนใหญ่เนี่ยก็อยากให้ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะได้หนีบดิแคนไลท์นะครับได้เดินทางไปร่วม pre-season นะครับร่วมเก็บตัวนะครับที่สหรัฐอเมริกาเสียทีนะครับแต่ก็ล่าสุดนะครับก็เป็นสกายสปอร์ตนะครับได้ออกมาแจกผ้าเย็นแล้วนะครับว่าใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวก็เรียบร้อยนะว่าตอนนี้ทั้งสองสโมสรเนี่ยมั่นใจนะครับว่าเอกสารการย้ายทีมเนี่ยจะเสร็จเรียบร้อยเนี่ยภายในวันศุกร์นี้แหละใจเย็นนะครับไม่ต้องรีบนะครับแฟนๆเบาๆได้เบานะครับแล้วก็ตามนั้นครับ ตามดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเสนอข่าวนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทุกๆช่องทางของพวกเราไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราผลิตผลงานผลิตคอนเทนต์ออกมาให้เพื่อนๆได้ติดตามชมรับฟังกันนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ